จิตหยั่งลงสู่อมตะ เมื่อประกอบด้วยสัญญาอันเหมาะสม ภิกษุทั้งหลาย สัญญาเจ็ดประการเหล่านี้ อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นปริโยสาร เจ็ดประการอย่างไรเล่า คือ อสุภสัญญา มรณะสัญญา อาหาเรปฏิกูลสัญญา สัพพะโลเกอนะพิรตสัญญา อนิจจสัญญา อนิจเจทุกขสัญญา ทุกเขอนัตตสัญญา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุมีจิตอบรมด้วยอสุภสัญญาอยู่เป็นอย่างมาก จิตย่อมหวนกลับ งอกลับ ถอยกลับ ไม่ยื่นเข้าไปในการดื่มด่ำอยู่ในเมถุนธรรม แต่ความวางเฉย หรือว่าความรู้สึกว่าปฏิกูลดำรงอยู่ในจิต เปรียบเหมือนขนไก่ หรือเส้นเอ็น ที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหด ย่อมงอ ไม่เหยียดออก ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกษุมีจิตอบรมด้วยอสุภสัญญาอยู่เป็นอย่างมาก แต่จิตยังไหลเข้าไปในความดื่มด่ำอยู่ในเมถุนธรรม หรือความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูลยังดำรงอยู่ในจิตแล้วไซ ภิกษุนั้นพึงทราบเถิดว่า อสุภสัญญาเป็นอันเรามิได้อบรมเสียแล้ว คุณวิเศษที่ยิ่งกว่าแต่ก่อนของเราไม่มี เรายังมิได้บรรลุผลแห่งภาวนา ดังนี้ เธอเป็นผู้มีสัมปชัญญะในเรื่องนี้อยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรามีเหตุผลในข้อนี้อยู่ดังนี้ จึงกล่าวว่า อสุภสัญญาอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นปริโยสาร ดังนี้ ในกรณีแห่งมรณะสัญญา อันเป็นเครื่องทำจิตให้ถอยกลับจากความยินดีในชีวิต ก็ดี ในกรณีแห่งอาหาเรปฏิกูลสัญญา อันเป็นเครื่องทำจิตให้ถอยกลับจากตัณหาในรสก็ดี ในกรณีแห่งสัพพะโลเกอนะพิรตสัญญา อันเป็นเครื่องทำจิตให้ถอยกลับจากความเป็นจิตติดอยู่ในโลกก็ดี ในกรณีแห่งอนิจจสัญญา อันเป็นเครื่องทำจิตให้ถอยกลับจากลาภสักการะและเสียงสรรเสริญก็ดี ทั้งสี่สัญญานี้ ได้ตรัสไว้ด้วยข้อความทำนองเดียวกันกับอสุภสัญญา ซึ่งผู้ศึกษาสามารถทำการเปรียบเทียบดูเองได้ ต่อไปนี้ได้ตรัสถึงอนิจเจทุกขสัญญา อันมีระเบียบแห่งถ้อยคำแปลกออกไปดังต่อไปนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุ มีจิตอบรมด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่เป็นอย่างมาก สัญญาว่าความน่ากลัวอันแรงกล้า ติพพาพยสัญญา ย่อมปรากฏขึ้นในความไม่ขยัน ในความเกียจคร้าน ในความทอดทิ้งการงาน ความประมาท ความไม่ประกอบความเพียร และในความสะเพร่าอย่างน่ากลัว เปรียบเสมือนมีเพชฌฆาตเหงือดาบอยู่ตรงหน้า ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกษุ มีจิตอบรมด้วยอนิจเจตุกสัญญาอยู่เป็นอย่างมาก แต่สัญญาว่าความน่ากลัวอันแรงกล้า ในความไม่ขยัน ในความเกียจคร้าน ในความทอดทิ้งการงาน ความประมาท ความไม่ประกอบความเพียร และในความสะเพร่า ก็ไม่ปรากฏขึ้นอย่างน่ากลัว เสมือนหนึ่งมีเพชฌฆาตเหงือดาบอยู่ตรงหน้าแล้วไซ ภิกษุนั้นพึงทราบเถิดว่า อนิจเจทุกขสัญญาเป็นอันเรามิได้อบรมเสียแล้ว คุณวิเศษที่ยิ่งกว่าแต่ก่อนของเราไม่มี เรายังมิได้บรรลุผลแห่งภาวนาดังนี้ เธอเป็นผู้มีสัมปชัญญะในเรื่องนี้อยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรามีเหตุผลในข้อนี้อยู่ดังนี้ จึงกล่าวว่า อนิจเจทุกขสัญญา อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นปริโยสารดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุมีจิตอบรมด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่เป็นอย่างมาก ใจย่อมปราศจากมานะว่าเราว่าของเรา อหังการะมมังการะมานะ ทั้งในกาย อันประกอบด้วยวิญญาณนี้ และในนิมิตทั้งหลายในภายนอกด้วย เป็นใจที่ก้าวล่วงเสียได้ซึ่งวิทา มานะสามชั้น เป็นใจสงบระงับ พ้นพิเศษแล้วด้วยดี ภิกษุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกษุมีจิตอบรมด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่เป็นอย่างมาก แต่ใจยังไม่ปราศจากมานะว่าเราว่าของเรา ทั้งในกายอันประกอบด้วยวิญญาณนี้ และในนิมิตทั้งหลายในภายนอก ไม่เป็นใจก้าวล่วงเสียได้ซึ่งบิทา ไม่สงบระงับ ผลพิเศษแล้วด้วยดีไซ ภิกษุนั้นพึงทราบเถิดว่า ทุกเขอนัตตสัญญาเป็นอันเราไม่ได้อบรมเสียแล้ว คุณวิเศษที่ยิ่งกว่าแต่ก่อนของเราไม่มี เรายังไม่ได้บรรลุผลแห่งภาวนาดังนี้ เธอเป็นผู้มีสัมปชัญญะในเรื่องนี้อยู่ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรามีเหตุผลในข้อนี้อยู่ดังนี้ จึงกล่าวว่า ทุกเขอนัตตสัญญาอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นปริโยสารดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย สัญญาเจ็ดประการเหล่านี้แล อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นปริโยสารแล